เจ้าหน้าที่บุกบ้านป้าทองสาที่กำแพงเพชรหลังร่ำไห้วิงวอนนายกช่วยคนจน จากกรณีที่นางทองสาดาหาอายุ 64 ปี ชาวบ้านจากจังหวัดกำแพงเพชรเดินทางไปที่กระทรวงการคลังร้องเรียนไม่ได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาท โดยป้าทองสาร่ำไห้วิงวอนให้นายกช่วยเหลือเงินเยียวยา 5,000 บาท เพราะทุกวันนี้ไม่มีเงินจะกินแล้วท้าพิสูจน์บ้านเช่าที่ย่านสะพานพระราม 7 บอกไม่มีเงินซื้อข้าวกินแล้ว ล่าสุดมีรายงานข่าวแจ้งว่านายชวลิตแสงอุทัยผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรสั่งการให้นายสมเกียรติชื่นอยู่นายอำเภอทรายทองวัฒนาและศูนย์ดำรงธรรมอำเภอดำเนินการตรวจสอบเบื้องต้นในกรณีของป้าทองสาดาหาอายุ 64 ปี เจ้าหน้าที่จึงได้รุดตรวจสอบที่บ้านของป้าทองสาบ้านเลขที่ 43 หมู่ 13 ตำบลทุ่งทราย อำเภอทรายทองวัฒนาแต่บ้านปิดตายไว้ไม่มีใครอยู่จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าป้าทองสาขายลูกชิ้นกับสามีอยู่ที่ย่านถนนอมรินทร์ 36 ซอยสุวานิน แขวงบางยี่ขัน เขตบางพลัด กรุงเทพมหานคร มีรายได้จากการขายลูกชิ้นวันละ 400 บาท ป้าทองสามีลูก 4 คน ลูกคนแรกและคนที่ 3 ทำงานอยู่บริษัทเอกชน ลูกคนที่ 2 ตกงาน และลูกคนที่ 4 เรียนปริญญาตรี โดยลูกสาวคนโตสร้างบ้านไว้ในอำเภอทรายทองวัฒนา จังหวัดกำแพงเพชร ปัจจุบันบ้านถูกปิดไว้ไม่มีใครอยู่ ซึ่งครอบครัวมีภูมิลำเนาอยู่กำแพงเพชร แต่นานๆครั้งจะกลับไปที่บ้านเกิด ศึกใหญ่ แม่ยายแจ้งความลูกเขย แอบยกเลิกสิทธิ์ 5,000 บาท ลูกเขยสวนไม่เดือดร้อนจริง นางชวีวรรณคล้ายศรีอายุ 60 ปี ชาวจังหวัดสิงห์บุรี ได้เดินทางมายังสภ.เมืองสิงห์บุรี เพื่อแจ้งลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน กรณีที่ถูกนายกฤษณะจาดภักดี อายุ 43 ปี ลูกเขยข่มขู่ดุด่า พร้อมยกเลิกสิทธิ์ขอรับเยียวยาจำนวน 5,000 บาทจากรัฐบาลของตน นางชวีวรรณกล่าวว่า ตนมีอาชีพค้าขายอาศัยอยู่ในบ้านหลังดังกล่าว ร่วมกับสามีซึ่งมีอาชีพเป็นนักแสดงลิเกพร้อมลูกสาว และนายกฤษณะเป็นลูกเขย ต่อมาเมื่อรัฐบาลเปิดมาตรการเยียวยาสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด -19 จะได้รับเงินสนับสนุนรายละ 5,000 บาทต่อเดือน ตนจึงให้นายกฤษณะเป็นธุระจัดการเรื่องลงทะเบียนกรอกข้อมูลให้ทุกคนในบ้าน เนื่องจากตนและสามีไม่มีความรู้เรื่องการลงทะเบียน จนทุกคนได้รับเงินเยียวยารายละ 5,000 บาทครบทุกคน เหลือเพียงแต่ตนที่ยังไม่ได้รับ อยู่ระหว่างรอการตรวจสอบ ตนจึงได้วานให้นายกฤษณะช่วยยืนยันข้อมูล และลงทะเบียนยืนยันซ้ำไปอีกครั้ง โดยสัญญาว่าหากได้รับเงินช่วยเหลือ จะให้ค่าจ้างนายกฤษณะเป็นจำนวนเงิน 500 บาท ซึ่งนายกฤษณะก็ยินดีให้การช่วยเหลือ ต่อมาทางองค์การบริหารส่วนตำบลต้นโพได้แจ้งว่าจะให้การช่วยเหลือชาวบ้านที่เดือดร้อนในตำบลต้นโพอีก เป็นจำนวนเงินครอบครัวละ 2,000 บาท โดยจะจ่ายให้แก่ผู้ที่มีรายชื่อเป็นเจ้าบ้าน นายกฤษณะซึ่งเป็นลูกเขยทราบข่าว ก็มาขอให้ตนแบ่งเงินที่จะได้รับการช่วยเหลือจากอบต.ต้นโพ แต่ตนไม่ยอม ทำให้นายกฤษณะโมโห ไปดำเนินการยกเลิกสิทธิ์ขอรับเงินเยียวยาจากรัฐบาลจำนวน 5,000 บาทของตน พร้อมทั้งดุด่าว่าร้ายตน ทำให้ตนต้องมาแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน ด้านนายกฤษณะวัย 43 ปี ซึ่งเป็นลูกเขยกล่าวว่า ตนเป็นผู้กรอกข้อมูลลงทะเบียนขอรับเงินเยียวยาให้ทุกคนในบ้านจริง แต่ข้อมูลบางส่วนก็คลาดเคลื่อน เมื่อองค์การบริหารส่วนตำบลต้นโพ แจ้งให้เจ้าบ้านไปลงทะเบียนรับเงินเยียวยาอีก 2,000 บาท ตนจึงบอกกับนางชวีวันแม่ยายว่า น่าจะนำมาแบ่งให้ทุกคนในครอบครัว แต่นางชวีวันกลับตอบว่า เขาให้เฉพาะเจ้าบ้าน ซึ่งตนเห็นว่าไม่ถูกต้อง เพราะรายจ่ายในบ้าน ตนและภรรยาก็ช่วยจ่ายอยู่เป็นประจำ เมื่อได้รับเงินช่วยเหลือก็น่าจะแบ่งกัน ไม่ใช่นำไปใช้จ่ายส่วนตัว ส่วนกรณีที่ตนไปแจ้งยกเลิกขอรับเงินเยียวยา 5,000 บาท ของนางชวีวันนั้น เป็นเพราะตนกลัวว่าจะมีความผิด เพราะข้อมูลที่แจ้งไปไม่ตรงกับความเป็นจริง เพราะก่อนเกิดวิกฤตโควิด นางชวีวันก็ยังค้าขายอยู่จนทุกวันนี้ นางชวีวันก็ยังสามารถค้าขายได้ตามปกติ แทบจะไม่ได้รับผลกระทบใดๆเลย เกินจะทน ริมแม่ปิงกาดหลวง เหม็นหึ่ง หลังคนมักง่าย แห่ขับถ่าย หวั่นแพร่เชื้อโรค เจ้าหน้าที่เทศบาลนครเชียงใหม่ ออกฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ ทำความสะอาดบริเวณทางเท้าริมแม่น้ำปิง และตามท่อระบายน้ำในบริเวณเดียวกัน หลังจากมีประชาชนร้องเรียนว่า บริเวณดังกล่าวที่เป็นพื้นที่สาธารณะสำหรับพักผ่อนให้ประชาชนที่มาจ่ายตลาดวโรรสและตลาดต้นลำไย และเคยถูกจัดให้เป็นลานกิจกรรมในวันลอยกระทง ซึ่งเป็นทางยาวเลียบตามแม่น้ำปิง ปัจจุบันกลายเป็นห้องน้ำกลางแจ้ง มีคนมาแอบถ่ายหนักและเบา ส่งกลิ่นเหม็นลอยไปไกล ส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ด้านการท่องเที่ยว และสุขอนามัย และประชาชนยังเกรงว่าอาจเป็นแหล่งแพร่ระบาดของเชื้อโรคไวรัสโควิด -19 นายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่เปิดเผยว่า ทางเทศบาลนครเชียงใหม่ได้รับการร้องเรียนเรื่องกลิ่นไม่พึงประสงค์ต่างๆที่ลอยมาตามกระแสลมและไม่ได้นิ่งนอนใจปกติแล้วในทุกๆวันจะส่งเจ้าหน้าที่ออกไปทำความสะอาดอยู่แล้วโดยเฉพาะช่วงที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ก็ได้มีการออกไปทำความสะอาดมากขึ้นโดยการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อตามจุดต่างๆทั่วบริเวณโดยรอบเขตพื้นที่เทศบาลเมืองนครเชียงใหม่รวมถึงบริเวณริมแม่น้ำปิงและบริเวณตลาดขายส่งผักผลไม้ตลาดวโรรสที่เป็นตลาดขายของฝากที่ใหญ่ที่สุดในตัวเมืองเชียงใหม่และตลาดต้นลำไยตลาดจำหน่ายดอกไม้แหล่งใหญ่กลางเมืองเชียงใหม่ที่อยู่ติดริมแม่น้ำปิง สำหรับปัญหาที่มีการร้องเรียนมาจากกลุ่มคนเพียงไม่กี่คนที่มีความมักง่ายไปอาศัยมุมอับหรือช่วงกลางคืนลงไปปัสสาวะหรืออุจจาระบริเวณริมกำแพงเส้นทางเลียบแม่น้ำปิงทั้งที่ทางเทศบาลนครเชียงใหม่ก็ได้มีการติดป้ายประกาศไว้ตามจุดต่างๆแล้วเป็นแผนผังแสดงที่ตั้งของห้องน้ำว่าอยู่จุดไหนบ้างแต่กลุ่มคนเหล่านี้ก็ยังไม่ปฏิบัติตามแต่ช่วงที่มีการประกาศเคอร์ฟิวก็พบว่ามีเหตุการณ์ลดลงไปบ้างคาดว่าคงจะเป็นเรื่องที่มีการห้ามออกจากเคหสถานทุกคนต้องร่วมมือกันใช้มาตรการทางสังคมหากพบเห็นต้องตักเตือนให้เขาไปใช้ห้องน้ำสาธารณะซึ่งบางจุดก็เป็นห้องน้ำฟรีอยู่แล้วและอยู่ไม่ไกลหากประชาชนพบเห็นสามารถถ่ายภาพเป็นหลักฐานส่งให้ทางเทศบาลก็ได้เพื่อจะได้มีการดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ปอเต็กตึงขอโทษกรณีคลิปผู้ป่วยหล่นจากรถกู้ภัยสั่งพนักงานเจ้าหน้าที่ให้ระมัดระวังมากขึ้น นายอารันโตทวดรองผู้จัดการมูลนิธิปอเต็กตึงและรักษาการผู้จัดการฝ่ายปฏิบัติการกล่าวแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ผู้ป่วยถลายออกจากรถตู้กู้ภัยและปรากฏเป็นคลิปที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ไปทั่วโลกออนไลน์โดยระบุว่าสาเหตุเกิดจากความประมาทเลินเล่อของเจ้าหน้าที่ในเหตุการณ์คือนายทรงพลเนียมนิดอาสากู้ภัยทุ่งครุซึ่งผ่านการอบรมในการปฏิบัติหน้าที่ระดับ B จากโรงพยาบาลบางปะกอกและใช้รถยนต์ทุนทรัพย์ของตนเองในการปฏิบัติหน้าที่ซึ่งได้เรียกเข้ามาชี้แจงข้อเท็จจริงของเหตุการณ์พร้อมให้ทำรายงานเหตุการณ์แล้วจากนี้จะมีการพิจารณาโทษตามระดับความผิดซึ่งอาจตักเตือนและให้พักงาน 3-6 เดือนขณะเดียวกันได้ส่งตัวแทนเข้าเยี่ยมผู้ป่วยที่โรงพยาบาลยืนยันไม่ได้รับการกระทบกระเทือนสมองส่วนบาดแผลตามร่างกายเกิดจากอุบัติเหตุรถล้มก่อนที่เจ้าหน้าที่จะเข้ารับตัวส่งโรงพยาบาลซึ่งทางครอบครัวไม่ได้ติดใจเอาความ นายทวีวุฒิคำพิมาบุตรหัวหน้าแผนกอาสาสมัครมูลนิธิปอเต็กตึงเปิดเผยผลการตรวจสอบเหตุการณ์เบื้องต้นว่า หลังจากเลื่อนเปลผู้ป่วยเข้าฐานล็อกบนรถตู้ ได้ยินเสียงกิ๊กตามปกติ แล้วก็ล็อกเตียง ทำให้เข้าใจว่าทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อย แต่เมื่อออกรถทำให้เกิดแรงกระชาก ส่งผลให้เตียงไหลกระแทกประตูท้ายรถจนเปิด และผู้ป่วยถลายหล่นลงมา ตัวแทนมูลนิธิระบุเพิ่มเติมว่า ปกติการออกรับผู้ป่วยจะมีเจ้าหน้าที่ประมาณ 3 คน แต่วันเกิดเหตุ เจ้าหน้าที่ประจำจุดไปดูแลผู้บาดเจ็บอีกเหตุ ทำให้ต้องเรียกอาสาจุดใกล้เคียงไปดูแลเหตุซ้อนดังกล่าว ซึ่งในรถมีอาสา2 คน แต่หนึ่งในนั้นเป็นอาสาสำรอง ซึ่งไม่พร้อมปฏิบัติหน้าที่และอยู่ระหว่างซ่อมรถ ตัวเปื้อนน้ำมัน จึงทำให้เหลือคนขับเพียงคนเดียว ไม่มีเจ้าหน้าที่ดูแลข้างหลัง ขณะที่นายทรงพลเนียมนิด อาสากู้ชีพทุ่งครุ ซึ่งเป็นอาสาที่ปรากฏในคลิป เปิดเผยว่ารู้สึกเสียใจ และขอโทษทุกๆคน ทั้งคนเจ็บ ญาติคนเจ็บ และสังคม อาจเพราะไม่ตรวจสอบให้ดีพอ รวมถึงกำลังพลไม่พอ ต่อไปนี้จะมีความเข้มงวดตรวจสอบทุกอย่างให้เรียบร้อย ทั้งประตูและเตียงก่อนขึ้นรถ ครั้งนี้ผมยอมรับในสิ่งที่ผมทำผิดพลาดไป หลังจากนี้ก็ขอให้อยู่ในดุลพินิจของมูลนิธิ ที่จะเห็นสมควรว่าจะทำอย่างไรต่อ พร้อมยอมรับทุกอย่าง เพราะเป็นความผิดของผม
โอ๊ยตายแล้ว